ตอนแรกไม่มีในหัวเลยค่ะว่าแบบเต็นท์จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมาเห็นจริงก็คือแบบเต็นท์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็รถเยอะมากแล้วตอนที่หนูมาดูรถอะค่ะก็คือแบบรู้เลยว่ารถแต่ละคันที่ดูอะสภาพแบบโอเคเลยจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าใครสนใจรถยนต์มือสองนะคะบีมแนะนำเป็นที่ TR Car เลยค่ะรถสภาพดีแน่นอนค่ะบีม confirm แล้วก็พี่ๆทุกคนบริการดีมากค่ะ สวัสดีค่ะชื่อน้องบีมค่ะ
ชื่อซีครับ
มาจากเทพารักษ์ค่ะสมุทรปราการค่ะ ทีอาร์คาคือเคยเห็นตามโซเชียลค่ะแล้วก็มีพี่แนะนำมาที่นี่ค่ะ วันนี้เป็นอัลติสค่ะ 1.8 ค่ะปี 2018 ค่ะ ก็คือจริงๆหนูหารถที่อยากไว้ใช้งานจริงๆอะค่ะก็คือเหมือนถึกอึดแล้วก็ทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันก็เลยว่าอัลติสนี่แหละน่าจะเหมาะสมแล้วค่ะ ตอนแรกไม่มีในหัวเลยค่ะว่าแบบเต็นท์จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมาเห็นจริงก็คือแบบเต็นท์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็รถเยอะมากแล้วตอนที่หนูมาดูรถอะค่ะก็คือแบบรู้เลยว่ารถแต่ละคันที่ดูอะสภาพแบบโอเคเลยจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ไฟแนนซ์เหรอคะเหมือนตอนที่เซ็นสัญญาทำประมาณแค่ไม่เกินชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงประมาณนี้เองค่ะใช่แล้วก็เอกสารก็เตรียมไม่เยอะค่ะพวก statement แล้วก็สลิปเงินเดือนบัตรประชาชนตามปกติเลยค่ะ ค่ะก็หนูทำบริษัทคาซัมประเทศไทยนะคะเป็นบริษัทซื้อขายรถยนต์มือสองเหมือนกันค่ะ ก็ถ้าใครสนใจรถยนต์มือสองนะคะบีมแนะนำเป็นที่ TR Car เลยค่ะรถสภาพดีแน่นอนค่ะบีม confirm แล้วก็พี่ๆทุกคนบริการดีมากค่ะรถโคตรเจ๋ง
รถโคตรเจ๋ง